6. ผลของการส่งคำคู่ความและเอกสารอื่นแก่จำเลยหรือตัวแทนหรือทนายความในราชอาณาจักร ปวิแพ่งม.83 ฉะ บัญญัติว่า การส่งหมายเรียกและคำฟ้องตั้งต้นคดีตามมาตรา 83 ทวิ แก่จำเลยหรือตัวแทนในการรับคำคู่ความและเอกสาร ให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อกำหนดเวลา 30 วันนับแต่วันที่ได้มีการส่งโดยชอบด้วยกฎหมาย การส่งคำคู่ความหรือเอกสารอื่นตามม.83 ตรี แก่ผู้รับหรือตัวแทนหรือทนายความ ให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดเวลา 15 วัน นับแต่วันที่ได้มีการส่งโดยชอบด้วยกฎหมาย การปิดประกาศตามม.83 ตรี ให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดเวลา 30 วัน นับแต่วันปิดประกาศและมิให้นำบทบัญญัติม.79 มาใช้บังคับ ตามบทบัญญัติม.83 ฉะ ได้บัญญัติถึงผลของการส่งหมายเรียกและคำฟ้องตั้งต้นคดีคำคู่ความและเอกสารอื่นแก่จำเลยหรือบุคคลภายนอกซึ่งไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักร โดยแยกเป็น3กรณีคือ 1. กรณีส่งหมายเรียกและคำฟ้องตั้งต้นคดีแก่จำเลยหรือตัวแทน ซึ่งประกอบกิจการในราชอาณาจักรหรือตัวแทนในการรับคาคู่ความและเอกสารให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดเวลา 30 วันนับแต่วันที่ได้มีการส่งโดยชอบด้วยกฎหมาย ที่ต้องกำหนดเวลาถึง 30 วันทั้งที่เป็นการส่งในราชอาณาจักร คงเป็นเพราะว่าในขณะที่มีการส่งนั้นจำเลยอาจไม่ได้อยู่ในราชอาณาจักร ตัวแทนของจำเลยจะต้องใช้เวลาในการติดต่อกับจำเลยเพื่อจำเลยได้ทราบและเตรียมต่อสู้คดีจึงจำเป็นต้องให้เวลาแก่จำเลย 2. กรณีส่งคำคู่ความและเอกสารอื่น ซึ่งได้แก่ ส่งคำร้องขอฟ้องคดีอย่างคนอนาถา คำคู่ความ คำร้อง คำแถลง หรือเอกสารอื่นใดเหล่านี้ เป็นการส่งภายหลังจากที่ได้ส่งหมายเรียกและคำฟ้องตั้งต้นคดีให้แก่จำเลย จำเลยจึงทราบแล้วว่าตนถูกฟ้องคดี ดังนั้นการส่งคำคู่ความและเอกสารอื่นดังกล่าว ให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดเวลา 15 วัน นับแต่วันที่ได้มีการส่งโดยชอบด้วยกฎหมาย 3. กรณีจำเลยมิได้ประกอบกิจการในราชอาณาจักรด้วยตนเองหรือไม่มีตัวแทนหรือทนายความอยู่ในราชอาณาจักร การส่งคำคู่ความและเอกสารอื่น ให้ส่งโดย วิธีปิดประกาศไว้ที่ศาลและให้มีผลใช้ได้ต่อเมื่อพ้นกำหนดเวลา 30 วันนับแต่ปิดประกาศที่ม.83 ฉะ วรรค 3 บัญญัติว่ามิให้นำบทบัญญัติม.79 มาใช้บังคับหมายความว่าการส่งคำคู่ความและเอกสารอื่นตามมาตรา 83 ฉะ วรรค 3โดยวิธีปิดประกาศไว้ที่ศาลนั้นให้มีผลเมื่อพ้นกำหนดเวลา 30 วันนับแต่วันปิดประกาศไว้ที่ศาล ไม่ใช่ 15 วันตามมาตรา 179